ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนที่เก้า ในหัวข้อเรื่อง สิทธิอำนาจตามกฎหมายของเราในการใช้พระนามของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบสาม สิ่งใดที่พวกท่านขอในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้น เพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตร พี่น้องคะ เมื่อเราพูดว่าพระเยซูทรงมอบหนังสือมอบอำนาจให้แก่เรา เพื่อใช้พระนามของพระองค์ หลายคนไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร คำว่าหนังสือมอบอำนาจ หมายถึงการอนุญาตทางกฎหมายที่ให้บุคคลที่ได้รับมอบหมายมีอำนาจการกระทำแทนตนได้ ดังนั้นจึงหมายความว่าคำร้องขอทุกอย่างที่คุณทำก็เหมือนกับว่าพระเยซูเป็นผู้ทำเอง เนื่องจากคุณกำลังทำในพระนามของพระองค์ ในงานเขียนบางส่วนของเรา อัครทูตยอห์นจับพระคำของพระเยซูได้อย่างชัดเจน ซึ่งอธิบายเพิ่มเติมถึงสิทธิอำนาจทางกฎหมายที่เราได้รับในพระนามของพระองค์ ยกตัวอย่างเช่น ในยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบสามถึงสิบสี่ พระเยซูตรัสว่า สิ่งใดที่พวกท่านขอในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้น เพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตร สิ่งใดที่ท่านขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้น ในที่นี้ องค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังตรัสถึงการทำการเรียกร้องในพระนามของพระองค์ นั่นเป็นเรื่องที่พิเศษ มันเหมือนกับตอนที่เปาโลบอกเราในโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดว่า และเมื่อท่านทั้งหลายทำสิ่งใด ไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือด้วยการประพฤติ จงทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า มีการอ้างอิงที่งดงามอีกครั้งหนึ่ง ในยอห์นบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบสาม ซึ่งบอกว่า ในวันนั้นพวกท่านจะไม่ถามอะไรเราอีก เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าท่านขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่าน เมื่อพระองค์ตรัสว่าในวันนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังตรัสถึงวันแห่งข้อตกลงใหม่ วันแห่งความรอดที่พระองค์เสด็จมาทำให้สำเร็จ วันนั้นเริ่มต้นจากการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ ดังนั้นเราจึงอยู่ในวันนั้น ซึ่งเราใช้และดำเนินชีวิตในพระนามของพระองค์ ถ้าคุณเคยแปลกใจว่าทำไมทั่วโลกเราจึงใช้พระนามของพระเยซูในการอธิษฐาน นี่คือเหตุผล ดังนั้นตอนนี้จงใช้พระนามของพระองค์ และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกของคุณ พระองค์บอกเราว่าถ้าสามารถทำได้ และคุณก็ควรทำ จงพูดกับปัญหาในประเทศของคุณ ร่างกายของคุณ สถานที่ทำงาน โรงเรียนของคุณ ในพระนามของพระองค์ และคาดหวังการเปลี่ยนแปลง ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ประทานหนังสือมอบอำนาจให้แก่ข้าพระองค์ เพื่อใช้พระนามของพระเยซู ซึ่งไม่มีใครเทียบได้ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และควบคุมสถานการณ์ ในพระนามของพระเยซู ฉันพูดให้มีสันติสุขเหนือบรรดาประชาชาติ ฉันเป่าประกาศว่าข่าวประเสริฐมีเสรีภาพในประเทศต่างๆของโลก ฉันเดินในชัยชนะ และการครอบครองในวันนี้ และตลอดไป เพราะว่าฉันมีชีวิตอยู่ และทำทุกสิ่งผ่านทางฤทธิอำนาจ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเยซูทรงมอบหนังสือมอบอำนาจให้แก่เรา เพื่อให้เราใช้พระนามของพระองค์ค่ะ ดังนั้นจงใช้พระนามของพระองค์ และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์